ครับสวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านทางช่องของอาจารย์ลุงพารวยนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็มี สูตรดับนะครับดับสิบบนแล้วก็ดับสิบล่างมานำเสนอให้กับ เอฟ ซี ทางช่องของอาจารย์ลุงนะครับ สำหรับคนที่ชอบแนวทางสายดับเพื่อต้องการนำไปลดต้นทุน เพื่อซื้อฉลากกินแบ่งของรัฐบาลของงวดประจำวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับขออ่านคำเตือนนิดนึงนะครับ คำเตือนตัวเลขนี้เป็นเพียงแนวทางคิดคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนให้มีการเล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ เรามาดูนะครับสำหรับดับ สูตรดับนะครับสูตรนี้จะเป็นดับสิบบนนะครับ ดับสิบบนสถิติ ผมทำมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ แล้วก็ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จนถึงปัจจุบันปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ สถิติเดินยาว สาม ปีนะครับสำหรับดับสิบบนนะครับเรามาดูสถิติตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก่อนนะครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับก็ถูกไล่มาครับทั้งปียังไม่เคยหลุดเลยนะครับ ไล่มานะครับนี่จะดูตั้งแต่ตัวอย่างตัวนี้ก็ได้ครับนี่ผมวางให้ดับเก้านะครับออกเจ็ดห้าศูนย์นะครับ ดับสิบบนคือห้านะครับอย่างนี้ก็ดับครับ วางให้หกออกสี่เจ็ดห้า อย่างนี้ก็ดับถูกนะครับ วางให้ห้าออกเก้าสามห้าหลักสิบคือสามผมวางห้าครับก็ถูกนะครับ ไล่มานะครับปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ยังไม่เคยหลุดนะครับจนถึงท้ายปีนะครับแล้วเรามาดูปีสอง สถิติของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ เอ้ยปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ หกสิบห้า ก็ถูกยาวมาตลอดนะครับ ยังไม่เคยหลุดนะครับอย่างงวดนี้ก็ผมวางให้ดับสี่นะครับออกหกหนึ่งแปดก็ ดับอยู่นะครับและหลักสิบมาเลขหนึ่งนะครับให้ดับสี่ก็อยู่นะครับไล่มาเรื่อยๆนะครับถูกมาเรื่อยๆจะมาหลุดหนึ่งงวดนะครับปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็คืองวดที่ออก หกสองศูนย์ สี่ศูนย์ห้า นะครับผมให้ดับศูนย์นะครับออก สี่ศูนย์ห้า อันนี้ก็หลุด ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หลุดไปหนึ่งครั้งนะครับ และที่เหลือก็ถูกยาวตลอดทั้งปีนะครับยังไม่เคยหลุดเลย สถิติก็อย่าเดินยาวมาตลอดนะครับ สำหรับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หลุดไปหนึ่งครั้งนะครับมาปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบหก สถิติก็เดินมาตลอดครับก็มาหลุดอีกหนึ่งครั้งก็ ผมวางไว้ที่ห้าครับงวดของวันที่ออก สี่หนึ่งเจ็ด หกห้าสอง นะครับอันนี้ก็สิบล่างนะไอ้สิบบนนะครับ ก็หลุดหนึ่งครั้งนะครับและหลังจากนั้นก็ถูกยาวมาตลอดนะครับอันนี้อย่างอันนี้ก็ ศูนย์ สอง ห้า แปด เจ็ด สาม นะครับผมให้ดับหนึ่งนะครับออกไปที่เจ็ดสามก็ถูกนะครับผมให้ดับห้าออกไปที่ศูนย์เจ็ดก็อยู่นะครับ ผมให้ดับเจ็ดออกไปที่เก้าศูนย์หกก็ดับอยู่นะครับ ผมให้สาม ออกไปที่ศูนย์หนึ่งเก้าก็ดับอยู่นะครับอย่างงวด ปัจจุบันนะครับ งวดปัจจุบันที่ออกหนึ่ง สอง ห้า สอง เจ็ด สองนะครับผมให้ดับสามสิบดับสิบบนนะครับออกสอง เจ็ด สองก็ ดับอยู่นะครับงวดนี้ก็คือดับ ผ่านนะครับเรามาดูสถิติงวดของวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ งวดนี้ ดับสิบบนนะครับผมวางให้เป็นเลขหกนะครับ หกจะไม่มาในหลักสิบบนนะครับ เอฟ ซี ก็ถ้าชอบก็สามารถนำไปใช้งานนะครับหรือถ้าใครชอบเลขหกในตำแหน่ง หลักสิบบนก็ให้เบาๆลงนะครับ เพราะว่าสถิติปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ไม่หลุดเลยนะครับดับรวดเลยนะครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดับอยู่หนึ่งผิดอยู่หนึ่งครั้งนะครับแล้วก็ถูกมาตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีผิดอยู่หนึ่งครั้งครับแล้วก็ถูกมายังไม่ผิดนะครับสถิติ ปีหนึ่งผิดแค่ครั้งเดียวนะครับอันนี้ก็น่าลุ้นที่เราจะนำไปใช้งานนะครับสำหรับ เอฟ ซี ที่ชอบสายดับนะครับ เรามาดูอีกหนึ่งแนวทางอีกหนึ่งสูตรนะครับ ตัวนี้คือดับสิบล่างนะครับสิบล่าง ดับสิบล่างสามปีสูตรนี้ยังไม่เคยหลุดเลยนะครับยังเดินอย่างต่อเนื่องนะครับตั้งแต่สถิติปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แล้วก็ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ สถิติตัวนี้ก็เดินยาวมาตลอดครับอันนี้คือตัวอย่างของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ สถิติเดินยาวมาตลอดนะครับอย่างงวดนี้ยกตัวอย่าง ล่างออกเจ็ดศูนย์นะครับผมให้ดับแปดก็อยู่นะครับ ออกหกเก้าผมให้ดับศูนย์ก็อยู่นะครับออกสองสามผมให้ดับแปดก็อยู่นะครับออกเจ็ดเก้าผมให้ดับหกก็อยู่นะครับ ไล่ลงมาเรื่อยๆครับจนถึงท้ายปีนะครับ แล้วมาดูปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับสำหรับดับสิบล่างนะครับ ดับสิบล่างปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็ยังเดินยาวนะครับ ยังไม่มีสะดุดเลยนะครับสำหรับสูตรนี้นะครับเดินยาวมาตลอดนะครับ นี่นะครับยกตัวอย่างอย่างสูตรนี้ก็ได้ครับตัวนี้ก็ได้ งวดที่ออกเจ็ดห้านะครับผมให้ดับหกก็อยู่นะครับ ออกห้าศูนย์ผมให้ดับศูนย์ก็หลักสิบก็ดับอยู่นะครับออกหนึ่งห้าผมให้ดับศูนย์เลขหลักสิบล่างก็อยู่นะครับ ออกให้ผมให้ดับศูนย์ออกเจ็ดศูนย์อย่างนี้ก็สิบล่างก็ดับอยู่นะครับไล่มาเรื่อยๆครับจนถึงท้ายปีนะครับ แล้วเรามาดู งวดปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับปีปัจจุบันนะครับ สถิติก็ยังเดินต่อเนื่องครับถูกมาอย่างต่อเนื่องนะครับ เรามาดูอย่างตั้งแต่งวดนี้นะครับผมให้ดับหกนะครับออก เก้าศูนย์เจ็ดล่างเก้าเก้านะครับก็ดับอยู่นะครับ ผมให้ดับแปดไปที่ งวดวันที่ที่ออกเก้าศูนย์หกเจ็ดหนึ่งนะครับ สิบล่างเจ็ด หน่วยล่างคือหนึ่งอย่างนี้ก็ดับอยู่นะครับออกหกห้าให้ดับสองก็อยู่นะครับ ออกเก้าเก้าให้ดับศูนย์ก็อยู่นะครับอย่างงวดนี้งวดปัจจุบันงวดเอ้ยงวด ที่ออกไปล่าสุดนะครับงวดที่ออกสองเจ็ดสองล่างศูนย์เก้านะครับผมให้ดับแปดนะครับงวดที่แล้วผมวางให้ดับแปดหลักสิบล่าง ก็ดับอยู่นะครับ ออกไปที่ศูนย์เก้านะครับ สำหรับงวดวันที่ สิบหกมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกงวดที่จะถึงนี้นะครับ ดับสิบล่างนะครับผมวางให้ที่แปดนะครับ เอฟ ซี ท่านใดที่ยังชอบเลขแปดในตำแหน่ง ของสิบล่างอยู่ก็ ก็เบาได้เบานะครับพอตำแหน่งเพราะสถิติของสูตรนี้ก็คือสามปี ยังไม่เคยหลุดนะครับเดินอย่างยาวๆนะครับ แต่ถ้าท่านชอบเลขแปดในตำแหน่งหลักสิบก็ ซื้อได้ครับแต่ซื้อให้เบาๆนะครับอันนี้เป็นแนวทางให้กับ เอฟ ซี นะครับเพื่อ ลดต้นทุนในการซื้อฉลากกินแบ่งของรัฐบาลนะครับ ถ้ามันจะเกิดเกิดว่าเราได้เลขดีๆมามีตำแหน่งแปดในหลักสิบ ล่างนะครับเราก็สามารถลดต้นทุนในส่วนนี้ลงได้นะครับเพื่อเอาไป เพิ่มกับตัวอื่นที่เราชอบนะครับ อย่างนี้สูตรนี้ก็ยังมีประโยชน์นะครับสำไว้สำหรับลดต้นทุนสำหรับ เอฟ ซี นะครับ หรือใครชอบจริงๆอยากจะซื้อก็ซื้อเบาๆนะครับถ้าในตำแหน่งหลักสิบล่างนะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับผมก็จะนำสูตรที่แบบเดินยาวๆสถิติดีๆมานำเสนอให้กับ เอฟ ซี ทุกท่านอย่างต่อเนื่องนะครับ เพื่อที่ เอฟ ซี ทุกท่านจะได้ลดต้นทุนนะครับในการนำไปซื้อฉลากกินแบ่งของรัฐบาลนะครับ ขอบคุณอีกครั้งนะครับที่ติดตามรับชมนะครับทางช่องของอาจารย์ลุงพารวยนะครับสำหรับคลิปคลิปนี้ผมก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านโชคดี เลือกซื้อสลากกินแบ่งของรัฐบาลงวดวันที่ สิบหก มิถุนายนนะครับให้มีโชคมีลาภถูกหวยกันทุกคนนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับอีกครั้งนะครับแล้วก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ